วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Free Fire เหมือนเดิมครับ นะครับ โอเคมาแล้ว คุณเมาตีก็คนสุดท้ายซะด้วยสิ โอ้คุณเมาตีทำอะไรของคุณเนี่ย
Show me who I am. Made me
ว่าไงวัยรุ่น
เราจะมาเล่นกับคุณเพชรนะครับ
ปิดไหม
เมื่อกี้ผมพูดกับเพื่อนอยู่นะครับไม่ถึงจะไม่ได้ยิน ผมพูดว่าได้ยินนะครับเมื่อกี้
เราเล่นเท่ากันแล้วนะ เราเราเสมอนะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
สวัสดีครับ
เออ ฮัลโหลหนึ่งสองหนึ่งสอง
ไปตรงนั้น ตามมา ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น เข้าวงเร็ว ไปตรงนั้น
โอ้โห
ไปตรงนั้น
ตรงบ้านโฮบุตรนั่นเหรอ
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
โอ้ยไม่ถามผิดเลยเพื่อน
ไอ้คุณพูดบังตา
ระวังด้วย
เดี๋ยวคุณพูดได้เลย คุณบังได้ไหม
ตามมา
ฮัลโหล
ตอนนี้เราจะมาเล่น Free Fire นะครับ โอ้โห ตูมารุ ครับ ที่คุณไม่ได้ที่คุณไม่ได้ยินเพราะ เพราะผมอาจจะพูดกับเพื่อนเยอะหน่อยนะครับ ก็เองไงเพื่อนผม ในคลิปมันดูได้ยินไหม นะ อ๋อเห็นแหละ เห็นแหละไป เมื่อกี้หวานเจี๊ยบเดี๋ยวเพชร อยู่ไหนวะ บอกตำแหน่งกูหน่อย แยดเนอะ จัดการล่างเองจัดการล่างเองผม ไอ้แพทย์ตามเมื่อกี้มึงเล่นอะไรของมึงงั้นกูเห็นมึงยืนเออแล้วมึงตายเลย สีแดงแมมบูซี หมายเลขหนึ่งแมงลาดกู พระเจ้าช่วยกล้วยตาก เมื่อกี้คือผมพูดว่าแม่งหมายเลขหนึ่งแม่งลาดผมนะครับ มันจะ เป็นคำหยาบซะส่วนใหญ่ผมก็จะไม่ยกมา แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ หมายเลขสองหัวเกินไป หัวเกินไปแล้วแป๊บนึงนะครับผมขอจัดการตัวเชี่ยนี่ก่อน มึงเกย์กันไหมวะเพชรมึงเกย์ว่ะกูว่ามึงเกย์ ไอ้เชี่ยมันรู้ว่ากูเข้ามาชาร์จไอ้เพชรมึงมาช่วยกูทีดิ มันจะฆ่ากูแล้ว ไอ้ตุ้งไอ้ตุ้ง ไอ้ตุ้งมึงเจอได้ทุกที่เลยนะไอ้ตุ้งไอ้ตุ้งหล่นว่ะไอ้ตุ้งหล่นไอ้ตุ้งหล่น <laughs> ไอ้ตุ้งไอ้ไก่ไอ้ตุ้งหล่นว่ะไอ้ตุ้ง เอา ช่วยด้วยคุณลุง ไม่ กูตายกูไม่ได้กระโดดเลย มาติช่วยด้วยมาติช่วยด้วยกากอยยังรังคอยอามวย สวยสุด มาผิดเรื่องและ Extreme Dash มาจากไหน มันไม่ใช่ Extreme Dash นะเพื่อน รู้ไหม แล้วคุณจะรู้ติดไหมวะ ว่าอย่ามาผิดเรื่องผิดทางอ้า มันมาจากไหนวะ เยสของใหม่ดีเสมอ ฮะ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ